สี่พัน
สี่พัน อันนี้ อันเย่นี่เขาเอิ้นตลาดมืดมั้ง
โดย
ได้เลย อันนี้เลขสี่ป่ะ
เลขสอง
เลขสอง เอามาอีกใบหนึ่งมันจะเป็นสี่เออ
ใบโพ
เอาอันนี้จิ้มเลยบ่เย่
จิ้มจิ้มทานเลยปะ
ทานเลย เออถ้าอันหนึ่งบ่ถ้าอันหนึ่งเพราะว่าเพิ่นบ่กินเผ็ด
อ๋อมีทาปิ้งด้วย
อืม
อันนี้หนูเอาอันนี้นะ
แจ่ว
อันตัวนี้มันร้อน
เออเอาร้อน
ไม่เอามันร้อน
มันร้อนเกินอ๋อจะชอบอันนี้ อืมขอบใจหลาย
ๆขอบใจ
นี่ครับ We're gonna take you to um night market walking street and this is um grilled sticky rice with um อะไรนี่อะไรเออเฝอข้าวซอยอืมโคตรแซ่บเลยอร่อยอร่อยนะเขียวกุ้ยเผ็ดของฉันเผ็ด This is night market um it's like walking street in Luang Prabang. You can see a lot of food, a lot of souvenir. หืมอร่อยเหรออร่อยไหมอร่อยนะ ไปไปซื้ออีกสักสามสิบอันไป
เออเคี้ยวแบบกาว
อืมอะไรวะเงินเหรอ สวยนะ ข้อเท้าเหรอข้อเท้าต้มหูต้มหูภาษาอังกฤษว่าอะไร Earring
เอหนึ่งแล้วก็ส่งนี่นี่เนาะอันนี้มันขึ้นอันนี้สวยนะ
อือฮึ
อันนี้นะ But I've, I've been in so many situations where
แปดสิบบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาท
สีนี้สวยสุดละ
มื้อนี้ขายจักโตละ ขายไปสองสามโตละ นี่นี่ของเธอ
ไม่คนละอย่าง สีนี้สวยสุดละ
เออ
เอาตัวนี้ค่ะ
สาวห้า
ฮะ
สาวห้า
อะไรคือสามห้า เท่าไหร่
สองห้า
สองร้อยยี่สิบห้า
สองห้าพัน สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อืม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แสน
แสน
อันนี้ วันนี้จะหาให้
พันปะ
อันนี้อันนี้สาว สาวพัน เอาตัวเดียวเหรอ พี่เขา
อันนี้
อืมก็เหมือนที่เธอมี
ไม่อันนั้นเป็นลายช้างใหญ่
<laughs> ไอ้ช้างใหญ่มีช้างเล็กช้างใหญ่อะ เอาเอาเอากี่ตัว
ลายนี้
เอาสองตัวลดให้ได้บ่
มันเป็นสี่สิบห้าพัน
สี่สิบห้าพัน
ลายนี้
เอาเอาจักโตดิ สองอะ
ลายไหน
<laughs> มีช้างใหญ่ช้างเล็กเหรอ
ไม่ไอช้างนั้นมันมีแล้ว
เหรอ เนี่ยพวกนั้นเนี่ยเนี่ยน่ะม่วงๆอะ
ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมว่า
เอออะ
ตัวนี้ไหม
อืม
ตัวนี้สวยปะ ตัวนี้เนาะ
สองตัวนะ
เอาตัวนี้
เป็นเท่าไหร่สี่สิบห้า
free size ใช่ไหมคะ
แบงค์เท่าไหร่วะนี่ แบงค์ ยี่สิบ ใช่ไหม แม่นแหละเนาะ โอ้ มันหมานมันหมาน
ขอบใจ
จะไหล อันนี้อีหยังนี่หมู
หมู
อืมทอดมันหมูนี่นี่อะไร
นี่ก็หมูหมูเดียวเดียว
เออสิ้นหมู หมูแดดเดียว
หมูติดมัน
เออหมูกรอบเหรอ
ขนม
เหรอ อืมน่าอร่อย
ลองไหม
อืม ขายขายยังเอาเราสองพันเอาอันนี้กับ สี่พันเนาะ
เขาเรียกกันหมู
อันนี้อันเดียวกันไหมเนี่ย
เหมือนกัน เธอเอากี่ชิ้น
เอาเราสองพันก็พอเอาสองเอาสี่พันก็พอ
สี่พันคืออย่างละชิ้นเหรอ
อืม
พันกว่า
เฮ้ยเอาแจ่วแจ่วนี่ อันนี้ อันนี้อีหยังนี่เย้
เออมะเขือ
บักเขียซุปบักเขีย
เนี่ย
อันนี้
น้ำพริกปลา
ปลา
บ่ยอดยอดหวาย
อ๋อ
หวายตามหวาย
เออ มันเป็นขมเลย
บ่บ่บ่ขมอันนี้อันนี้มันมันมีสองอย่าง
ขมบ่ บ่มีแจ่วบ่
มันหวายขมนะอันนี้เราก็เฮ็ดแบบเฮ็ดเป็นแจ่วแต่เราเราก็ใส่เผ็ดหลายอยู่
เออ อืม มีแมงดาบ่มีเนาะ
บ่
เออ เอาเอานี่
เอาข้าวเหนียวบ่
เอาข้าวเหนียวถุงน้อยถุงหนึ่ง
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวเหนียวมูนเหรอ
นี่ห่อหมกห่อหมกไก่หมกปลา
เป็นจักพัน
อันนั้นซองบ่
สอง
อันนี้สองชิ้น
แปดพัน
แปดพัน
จ้ะ
มันแบ่งแสนได้บ่
ตอน
แบ่งแสน
แม่นแล้วว่ะอ่าแล้วแม่น
อันนี้มีแบ่งแสน
จ้ะ เด้อเปลี่ยนเด้อ อ่าบ่เป็นหยัง
เอ้าเธอแน่ใจว่าเงินเธอหายไปไหนหมดวะ
อะไรก็ซื้อกางเกง
เงิน
อันนี้ห้าหมื่น
เออ
ไปหมดแล้ว
เข้าใจไร
ขอบใจ
ซื้อกางเกงไปสองตัว
อ่ะมาแกะมาให้ฉันกินนี่แกะไว้พวกไอ้แกะมาให้หมดเลยเขาโต้ยคำใหญ่ๆดิข้าวเหนียว เอาไอ้อันนี้กับอันนี้คือกันบ่อัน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 นี้
เท่าไหร่บ่
อันนี้กับอันนี้คือกันบ่
จ้ะเท่าไหร่บ่
คือกัน
เอาใส่นี่เหรอวะ
อ่าเท่าไหร่บ่
อืม
ไม่เดี๋ยวจกเอาเอาวางไว้นี่แหละอืม
เดี๋ยวเอานี้ก็ได้ค่ะ
อ่าว่ายัน
อืมขอบใจไร
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นี่ครับเป็นสตรีทฟู้ดครับ เป็น um our dinner I bought เอ่อ
เอานะ
หลวงพระบาง chili paste อืม
ร้อนนะ
อืมโคตรอร่อย
หมู
อร่อยมาก
หมูทอด
อืม
อร่อยไหม
อร่อยสุดยอดสุดๆเลย เยี่ยม So far so good. The chili paste and sticky rice go together very well. อร่อยไหมไม่กิน
เฮ้ยเธอเธอไม่เคยซุปมะเขือป่ะ
มันคือซุปมันคืออะไร มะเขือครับมันเป็น tomato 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 paste
ลองลองกับหมู กับหมูทอด
อืมโอ้หมูโคตรอร่อยเลยเธอไอหมูติดมันอ่ะ อร่อย
ซุปมะเขืออร่อยปะ
อร่อยจริง ลองกินดูดิโคตรอร่อยเลยอร่อยมาก Very good. Um how can I say chili tomato paste they made from tomato, the green tomatoes in Luang Prabang style with uh, grilled pork, no, grilled fried pork.
หมูทอด
หมูอร่อย
กัดเอา กัดไม่ได้
ห้าสิบพันจ้ะ ใส่ได้บ่ล่ะผู้สาวสิใส่ได้บ่นี่
ใส่ได้
สีสีงามบ่
สวยเลยนะ
อืม
มันใส่ได้ไหม
ใส่ได้ลองใส่ดูดิลองได้บ่ ลองใส่ได้บ่
ใส่ได้
หนูอ้วนไหม
ลองใส่ได้เนาะ
อ๋อมันมันยืดได้
อ๋อแล้วก็หุบเข้ามาได้เอามาลองใส่ตัว
อ๋อมันบล็อก
มาถือให้มา
ไม่ มันสวมเข้าไม่ได้
เขาไม่ให้สวมเหรอ
ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้เพราะคอมันไม่อยู่แล้ว
ไม่เวลาเขานุ่งเขาจะเป่งเอง
เออ
เวลาเขานุ่งจะเป่ง
ใช่ไหม
สวย ลดได้บ่เย้
สี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าพัน เอาบ่อีหละ
ใส่เหมือนปะ
ไม่รู้ลองเอามาแทกดูก็ได้แทกแทกดู เออได้อยู่ได้ ดีอันนี้ก็น่าจะสวยนะถ้าถ้าอันนี้ได้อันนี้ก็น่าจะสวยอันนี้อันนี้จากพัน
เหมือนกัน
ราคาซ้ำกัน
เท่ากัน
เอาซองโตลดได้บ่
เอาแปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้าพัน ซองโตแปดสิบห้าพัน
เส้นหนึ่งลดให้สิบห้า
เอาบ่อีหละแปดสิบห้าพัน
ตัวไหนสวยเอาสองตัวเลยเหรอ
ไม่รู้
เกาส้มตัว
แล้วเจอชอบสีแดงก็เป็นแดง กลางแดง
เอาไม่เอา เอาสีเรียบๆดีกว่า สีไหนสวย
ฮะ
เอาสีไหนสวย
ไฟหักแล้วไฟหัก ไปยืนไปยืนข้างๆไปถ่ายรูปให้
ตัวไหนสวย
แล้วแต่ชอบแล้วแต่เธอชอบ แล้วแต่ชอบเลย
มันก็สวยทั้งสองตัว มันสวยทั้งสองตัวอ้วน
เออสองตัวก็เอาสองตัว
ตัวไหนสวย
แปดสิบห้าพันพี่เขาลดให้ ตัวนี้สวยไม่ชอบตัวนี้
เออตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยค่ะ
เอาตัวเดียว
เอาเอาจากโต
เอ้าเพราะว่าตัวนี้สวยก็เอาตัวนี้เหรอ
เอาแล้วตัวนั้นอ่ะ
คนละโมด
ตัวนี้สวยปะ
คนละลาย
แล้วนี่คนหลาย
คนละ
มีคนหลายกับคนหน่อย
ลายจะต่าง
เอออืม มีคนหลายกับคนหน่อยถ้าให้กับนี้
มันก็สวยคนละแบบ
อืม
เอาแบบเอาแบบเป็นสีเลยเหรอ
อืมเอาไหม
เอาเป็นสีเลยเหรอแต่ตัวเนี้ยเอา
เออ
เอาตามตัวเนี้ย
เอาไหมเอาเป็นเป็นสีอันนั้นคอกว้างนะ
อืมคอลึก
อืมแล้วแต่ชอบแล้วแต่คนใส่ว่ะฉันมองว่ามันสวยมันก็คือสวย
เอาเนาะ
เอ้าเธอทำหมูโต โอ้ย
ขอลองคล้องคอได้ไหมคะ
อืมลองของคอ โอ้ยหมูเขาเงีย เป๊ะ
เนี่ยอย่างนี้
อืม
สีไหน
อันนี้ก็จะดูเป็นทางการเนี่ยอันนี้ก็จะแบบใส่เล่นเนี่ย มันเข้มๆดีอืม
ไหน
อืม
เอออ้วนว่าตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอค่ะเอาเอาตัวนี้
อืม
เอาตัวนี้
ค่ะ
อืม เอาตัวเดียว
ตัวเลย
เอ้า
เอาตัวเดียว
เต็งเอาตัวไหนอ่ะ
ก็ตัวนี้
เต็ง
แล้วแต่เธอ
ชอบตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
เออเอาตัวนี้ค่ะ
เอาดิ
เอามากมาย
เอาไหมเอาไอ้ว่าหมักม่วง
เออเอามากมาย
นี่น่าจะเป็น
หวานไหมคะ
ฟู้ดโซน
เอาอ้วน
เอานี้เนาะ
เอาปะล่ะ
เอามะม่วงกล่องหนึง
อันนี้จากพัน
สิบสิบ
สิบพัน
เจ้า
หยิบมาชิ้นหนึ่ง เอากล่องได้ไหม
เออ กินก่อน ยังไงแซ่บบ่
เปรี้ยวๆอมหวานอร่อย
ฮะ อืม
บ้านไร่กับ
แมนแมน โดยโดย สิบพันมีแบ่งแสนไหนวะ แสน ได้เนาะ
ไปบ้านอยู่ ถ้าแจกเงินเลย
ขายดีวะช่วงนี้
กินเดียว
<laughs> มันมันเนอะ
เจ้าขอบใจ
ขอบใจไร
กิน
โอ้สุดยอดครับฟู้ดโซน นี่ของแท้เลย
ตูดหมู
ไหน ตูด ใส่ใส่ เอามันเป็นกระดูดไส้ข้างในมัน โอ้โหฝรั่งก็นั่งกินกันเลย โอ้ชิวชิคเก้น เอาอะไรอ้วน บุฟเฟ่ โอ้ยอย่างนี้กับขายดีว่ะบุฟเฟ่เออ นี่บุฟเฟ่ เอออย่างนี้มันแจ่มว่ะ เออแต่ฝรั่งชอบกินนะกินบุฟเฟ่นะมันถูกเนาะ นี่นี่เฝอ เฝอ ร้าน เออข้าวเปียก เอาไหมเอาไหมเอาข้าวเปียกไหมกินแบบเดิมปะ
หมดแล้ว
เพดานมันต่ำมากเลยเธอฉันสูงร้อยแปดสิบเนี่ยโถ
ที่รันเขาที่เด็ก
นี่เป็นคุกกี้รัน
จริง ว่า
อะไรพริก
อันกูแชร์วิดีโออยู่เฟซก็เห็น
ดูน้ำพริกไหม
กูเห็นแล้ว โคตรคักเลยเนาะ
อืมน้ำพริกแก้ว
เบิ่งแม่มึงโคตรคักเลย จริง
อู้ป่านี่ชอบเลย
อืมเอาไหม
เอาไหมกินอะไรไหม
เอาไหม
เธอไป เธอกินอะไรไหม